ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้ก็มีรถ โช้คของรถ Superfour นะครับของลูกค้า นะครับ ก็อยากจะเอามา restore ใหม่นะให้มัน เป็น ของเดิมติดรถนะครับทั้งคันนะครับ ลูกค้านี่ได้มาเป็นโช้คยี่ห้ออื่นนะฮะขี่แล้วมันไม่ใช่นะครับ ก็เลยไปหา Showa มานะครับก็ซื้อมือสองมา อันนี้ก็ลอง test ลองอะไรดูนะครับ กดเข้าไปนี้แบบ จมบึ๊บเลยนะครับ อย่างเงี้ยคือ รั่วนะครับ เนี่ยรั่ว ไม่มีน้ำมันเหลือเลยนะครับ แห้งแก๊กนะครับ จริงๆก็เป็นสปริงต้องเป็นสีแดงแบบนี้นะอันนี้ไปพ่นดำมานะครับพ่นดำมามันก็ไม่คือนะครับ ให้มันเหมือนเลยต้องเอาไปทำ powder coat นะครับ เป็นสีแดง นะครับ ไม่ต้องเอาไปพ่นสเปรย์หรือพ่นกานะครับ มัน นอกจากว่ามันจะไม่เนียนไม่เรียบไม่สวยแล้วนะครับแล้วก็เวลาใช้ไปเนี่ยสปริงมันยืดหดตัวเนี่ย สีมันจะแตกร่อนออกมาเป็นแผ่นด้วยนะครับ อันนี้เราถอดทำความสะอาดกันครับ แล้วเดี๋ยวเป็นชุดซ่อมนะครับ ครับก็ service โช้คนะครับ ก็ถอดชิ้นส่วนแปลกปลอมออกนะเนี่ยโช้คไม่รู้ว่าไปซ่อมที่ไหนมานะครับ ไม่ใช่อะไหล่ของ Showa นะครับ มั่วชิบหายเลยนะครับ นี่เราเปลี่ยนชุด seal head นะครับ แล้วก็ เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ น้ำมันที่ shop เราก็จะใช้เป็นของ Ohlins นะครับ อันนี้เราทำเสร็จไปหนึ่งข้างนะครับทำเสร็จไปหนึ่งข้าง เดี๋ยวเรา บรรจุแก๊ส high pressure นะฮะ โช้คก็จะเด้งขึ้นมา ดูนะครับ กดลงไปให้สุดฮะแล้วปล่อยนะครับ โช้คก็จะยืดตัวขึ้นมานะครับโดยแรงดันจากแก๊ส high pressure นะครับ ที่เราบรรจุเข้าไปนะครับทำโช้คก็ต้องมี ข้อมูลนะครับ มีเครื่องมือเฉพาะทางนะครับ ใช้ใส่อะไรมั่วๆเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าไปทำที่ไหนมานะครับ ร้านโช้คเดี๋ยวนี้เกิดใหม่เยอะนะครับ ต้องยอมรับเลยว่า พยายามนะพยายาม แต่ร้านที่ได้รับการ training มาหรือว่า สายตรงนะครับ ก็จะมีเครื่องมือนะครับในการ service นะครับ มีอุปกรณ์นะครับ เฉพาะทางนะครับ ใช้น้ำมันโช้คนะครับ ไม่ใช่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ลูกค้านะครับ ว่าจะ เข้าร้านไหนนะสะดวกร้านไหน อยากจะเอาโช้คของคุณดีๆ ไปให้คนอื่นเขา ฝึกทำนะครับ ก็พิจารณาดูเอานะครับ สาย ร้านที่สายทำโช้คโดยตรงมีเยอะนะครับ มีเยอะมีเครื่องมือทันสมัยนะครับ ไม่มั่วนะครับ ไม่ทำโช้คของคุณจากดีๆ กลายเป็นโช้คเน่าๆนะครับ ก็พิจารณาเลือกเอา อันนี้เราทำเสร็จข้างหนึ่งนะเดี๋ยวเราทำต่ออีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วค่อยนำไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาประกอบสปริงนะครับ ครับก็ซ่อมเรียบร้อยสองข้างแล้วนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่กดลงไปแล้วครับ โช้คก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ด้วยแรงดันจากแก๊ส high pressure นะครับ ร้านที่ไม่มีเครื่องมือเฉพาะทางนะก็จะไม่สามารถที่จะประกอบโช้คได้ถึงประกอบได้ก็จะทำให้มันกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่ได้นะนี่คือความต่างว่าทำไมร้านที่เขาทำได้นะถึงมีราคาค่อนข้าง ที่จะสูงกว่านะเนื่องจากว่าเขามีเครื่องมือนะครับ ลงทุนเครื่องมือ นะครับอะไหล่ในการซ่อมเนี่ยชิ้นหนึ่งก็หลายหลายหลายร้อยนะครับ มันไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบวงละ5 บาทนะครับ <laughs> บางคนเข้าใจว่าอะไรแบบราคามันถูกนะแล้วก็ ร้านก็ทำแพงนะเครื่องมือแล้วก็อะไหล่ที่มีคุณภาพราคามันไม่ได้ถูกนะครับ แล้วก็น้ำมันโช้คนะครับ พระเอกของเราเลยนะฮะ ลิตรละพันนะครับถ้าไปใช้น้ำมันไฮดรอลิกก็ลิตรละ100นะมันก็ราคามันก็ต่างกัน10เท่าตัวนะครับ นี่ทำเสร็จก็ Showa ก็กลับไปเป็น Showa อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยไปโดนยำมาเนี่ยฮะอารมณ์อะไรเห็นไหมมั่วเละเทะไปหมดเลยนะครับ เละเทะนะครับ บอกเลยถึงใส่นะครับ ขี่ไปก็ไม่ได้ดี นะครับ อันนี้เราซ่อมเรียบร้อยนะครับ โช้คกลับมาทำงานได้นุ่มนวล นะครับ เนี่ยสปริงก็ไปทำสีมามั่วซั่วไปหมดเลย เดิมต้อง เป็นสีแดงนะครับ ตรงรุ่น Superfour นะฮะสีแดง เดี๋ยวเราไปล้างนะครับ ประกอบสปริงก็พร้อมส่งมอบครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service โช้ค Showa นะครับหน้าตาแบบนี้ก็จะอยู่ใน Superfour นะครับอยู่ใน Superfour เป็นโช้คติดรถนะครับ ก็นุ่มนวล นะครับ นุ่มนวลดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีวาล์ว ในการปรับ rebound compression นะครับ ปรับได้แค่ตัวสปริง preload นะแข็งอ่อนเท่านั้นนะครับใครใช้โช้ค Showa อยู่นะครับ อยากจะ restore นะครับ service ให้เขากลับมาเป็นโช้ค Showa ที่ทำงานได้ดีนะครับ ไม่มั่วอะไรแบบอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยโคตรมั่วเลยนะครับ อะไหล่แม่งไม่ใช่เลยนะฮะ ก็ส่งมานะครับ Banna Garage นะครับ รับจบนะครับ ทำงานด้วยน้ำมันโช้คนะครับของ ohlins นะครับ แล้วก็เครื่องมือการทำโช้คนะครับ สนใจก็ส่งมานะครับ อยู่ไกลอยู่อะไรแค่ไหนก็เดี๋ยวนี้ก็ส่งไม่ได้ยุ่งยากแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ซ่อมโช้ค Showa นะครับ Superfour นะครับ ให้กลับมาเป็นโช้ค Showa ที่นุ่มนวลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยน้ำมันโช้คของ ohlins นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ